ขอบคุณค่ะแต่หนูเดินไปพบทั่วอาทิตย์เลยนะคะรอตรงนู้นนะเดี๋ยวหนูเดินไปนะคะรอตรงนู้นได้เลย ขอบคุณสำหรับมงกุฎนะคะแล้วก็สายสะพายด้วยนะคะมีกุหลาบด้วยหนูจะไม่เป็นนักร้องเลยนะคะแม่ๆเดี๋ยวหนูจะไปเป็นนางงามแล้ว เป็นพอเป็นได้ไหมคะ หนูมีมงกุฎด้วยนะคะเห็นไหมหนูได้ เขาเรียกว่าอะไรคะได้รับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมอะค่ะเนี่ย ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จดหมายสีฟ้า จากหน้าที่โนราเพนครั้งแรกที่เห็น ตื่นเต้นลายมือจำได้ แต่พอเปิดอ่านน้ำตาก็พลานจะไหล ข้อความขึ้นต้นอ่านลงท้ายความหมายคือเขาขอ ลา จดหมายหลุดมือ จบแค่นี้หรือรักเรา ทุ่มใจให้เขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่า ปัดทิ้งง่ายๆเหมือนดังปัดทรายบนผ้า แค่เพียงจดหมายบอกลา ส่งมาแทนหน้าของเขา คม ความสาวก้าวขึ้นเวที สวมบทวันนี้ เป็นกินรีโดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง เป็นเหมือนเรื่องจริงของเราร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ พอรักจบลง ต่างคนก็ตรงกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวดาย ถอดรูปนอรา น้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รอดได้ไปทางไหน ไม่ใครแล้วนอ นอ รา ขอบคุณค่ะ ความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวดวันนี้เป็นกิน โดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง เป็นเหมือนเรื่องจริงของเราร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเราจะมาเข้าใจ โนราจบลงต่างคนก็ตรง กลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวดายถอดรูปโนรา น้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วน้อง โน รา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ